สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรหลัก10ล่างจับคู่กับสูตรหลักหน่วยล่างแบบ6ชุดตรง ประจำงวดวันที่ 17 มกราคม 2568 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้ เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเราขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้อาจารย์จะ วางนะคะแถมเป็นหลัก10ล่างจับคู่กับสูตรหลักหน่วยล่างนะคะแบบ6ชุดตรงนะคะลองดูซิว่าสูตรนี้ จะมีตัวเลขใดบ้างอันนี้จะเป็น แบบปักหลักให้เลยนะคะ อาจารย์จะเริ่มวางตั้งแต่งวดที่ออก38นะ สูตรนี้ก็จะมี การบวกเลขนะ5กับเลข8เป็นตัวคงที่ หลัก10บวก5นะคะหลักหน่วยบวกด้วย8เดี๋ยวเราเริ่มมาคำนวณนะคะงวดที่ออก38ด้วยกัน แนวทางของหลัก10นะคะจะใช้แสน เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง38แสนเลข5 หมื่น 3 พัน 6หน่วยล่าง2หน่วยครั้งที่4 1แล้วก็5คงที่ ทำการบวกกัน5 3 2นี่เป็น10พอดีนะคะ10เหลือ6กับ1เป็น7 7กับ5เป็น12 2บวก1เป็น3บวก3เป็น6 2 3 6แนวทางของหลัก10นะคะ หลักหน่วยใช้แสนเลข5 10ล่าง3 2แล้วก็8คงที่เป็น5กับ3เป็น8เป็น10เป็น18นะได้8แล้วก็9ได้8กับ9นะอันนี้บวก1นะคะ แล้วก็จับเป็น28 29 38 39 86 6 8 6 9ก็ตามนี้เลยเนาะ6ชุดนะ ผลออกที่38นะคะ งวดแรกเลย38จะเจอชุดตรงเลยนะคะ38มาตรงเลยเนาะ เข้าตรงนะคะ ดูที่จะมีตัวกลับบ้างไหมนะอันนี้ อาจารย์ทำแบบปักหลักให้ดูนะ ต่อไปงวดที่2เราก็ทำเหมือนเดิมก็จะออก38 2ก็คือ แสน หมื่น พัน หน่วยล่าง8เนาะแล้วก็หน่วยครั้งที่4เลข7 1 8 7 8 7แล้วก็5คงที่ ทำการบวกกันในสูตรที่1ก่อนนะหลัก10เนาะ1กับ8เป็น9กับ7เป็น16 6กับ8เป็น14 4กับ7เป็น11 1กับ5เป็น6 6บวก1เป็น7บวก3เป็น10 6 7 0ต่อมาแสน 1 10ล่างหน่วยล่างแล้วก็8 8 8เป็น16 6กับ3เป็น9เป็น10นะได้0 0บวก1ได้1จับเป็น6 0 6 1 7 0 7 1 0 0 0 1ได้ทั้งหมด6ชุดนี้นะคะ งวดนี้ออกมาที่6 1 6 1ชุดนี้นะคะตรงเลย ต่อไป งวดที่3งวดที่ออก6 1แสน หกหมื่นหก พันเก้าหน่วยล่าง1แล้วก็หน่วยครั้งที่4 4 5คงที่ ทำการบวกกัน6 6เป็น12 2ก็6เป็น8อะไรล่ะ6 6เป็น12 2ก็4เป็น6 6กับ5เป็น11นะ1 2บวก3เป็น5 1 2 5ถูกแล้วนะอันนี้เป็น10อันนี้เป็น10 6กับ5เป็น11อ่ะ ต่อมาแสนหก 10ล่างหน่วยล่าง6กับ1แล้วก็8คงที่เป็น12กับ8เป็น10หมดไปนะคะเหลือเลข1ตัวนี้1บวก1เป็น2จับเป็น1 1 1 2 2 1 2 2 5 1 5 2ก็มี6ชุดออกมาที่2 1งวดที่3นี้ก็ตรงเลยนะคะ นี่ค่ะ3งวดรวดเลยนะคะที่เป็นแนวทางของตัวอย่างตรงนะคะ ต่อไปขยับเป็นงวดที่แล้วนะคะ ตามนี้การทำเหมือนเดิมนะ ตรงที่ออก2 1เปิดมาก่อน แสนศูนย์ หมื่นเก้า พันเจ็ด หน่วยล่าง1แล้วก็หน่วยครั้งที่4เลข9 5คงที่ 5แล้วเราก็ลองบวกดู0 9 7นี่ก็เป็น16 17 7กับ9เป็น16กับ5ก็เป็น11ได้1 1บวก1เป็น2บวก3เป็น5บวกใหม่เนาะ9กับ7เป็น16แล้วข้ามมาบวกนี่เลยก็ได้6กับ5เป็น11ตามนี้ถูกต้องแล้ว125นะคะท่านผู้ชม125ต่อไปแสน0 10ล่างหน่วยล่าง2กับ1แล้วก็8คงที่เป็น10เป็น11นะได้1 1บวก1เป็น2นะเราก็จับเหมือนเดิม1 1 1 2 2 1 2 2 5 1และ5 2 6ชุดนะที่อาจารย์วางให้นี่ก็มาที่51เลยนะคะ51เป็นตรงเลยเนาะ อ่ะสูตรนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสูตรที่มีลุ้นนะคะ น่าลุ้นละสำหรับงวดนี้ ระยะหวังผลนะคะ ระยะหวังผลงวดที่5เลย ลองคำนวณดูก่อน งวดที่5เราก็จะใช้แสน แสนงวดที่5นี้7นะคะ แสนกับหมื่นแล้วก็พันเอา3ตัวนี้เลย แสนหมื่นพัน730 730แสนหมื่นพันแล้วก็หน่วยล่างเลข1ตัวนี้ยกมา หน่วยครั้งที่4ออก297ก็เอาเลข7มานะคะ ของงวดนี้นะเนี่ย เลข7นะ แล้วก็5คงที่ บวกสูตรหลัก10ก่อนเนาะ7กับ3เป็น10หมดไป1กับ7เป็น8กับ5ก็เป็น13ได้3บวก1เป็น4 4บวก3เป็น7 3 4 7นะคะ3 4 7อ่ะหลัก10เนาะต่อไปหลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยเราก็มีแสน7 10ล่างหน่วยล่างเอา5กับ1นี้มา แล้วก็8คงที่7กับ1อ่ะเป็น8 8กับ8เป็น16 6บวกกับ5ก็เป็น11ได้1 1บวก1เป็น2จับเป็น3 1 3 2 4 1 4 2 7 1และ7 2มี1 2 3 4 5 6ชุดนะคะ6ชุด อันนี้เราก็มาเช็คนะอาจารย์จะขอคัดด้วยแต้มแล้วกันเนาะ ยังชอบแต้ม6ชุด6ตัวนี้นะคะในชุดมาตรฐานอยู่นะ ก็มี ตัวแรกแล้ว3 1นะคะแต้ม4ไม่มีนะ อาจารย์ตัดออกไปเลย3 1ตัวนี้เนาะ3 1ต่อไป3 2แต้ม5นะคะอยู่ตรงนี้4 1ก็แต้ม5เหมือนกัน แต้มสำรองนะ4 2ก็แต้ม6นะอยู่ในแต้มสำรองแล้วก็7 1นะคะแต้ม8ตัวนี้เลย7 1แต้ม8อันนี้อยู่เป็นแต้มตัวจริงนะคะแต่ว่าแนวทางของหลัก10ที่เป็นเลข7อาจารย์ยังทำไม่ได้เลยเนาะตัวนี้นะคะเนี่ย แต้มชนนะ ที่เป็นแต้มหลักนะก็คือแต้ม8อันนี้71แต้ม8และ72แต้ม9เป็นตัวสำรองนะตัวนี้ เดี๋ยวเราลองไปเช็คดู ใครจะกันไว้ก็ได้นะเพราะว่ามันมีอะไรกัน6 1 2 1 5 1แล้วอาจจะเป็น7 1ก็ได้เนาะแต่ว่าทำจริงเราเรียนหลัก10นะ ถ้าในชุดมาตรฐานมันจะได้ที่3อาจารย์เช็คมาตรฐานไปประมาณโอ้โห20กว่าสูตรเนาะที่มันเข้าของงวดที่ออก51เนี่ย ตัวที่เยอะที่สุดแล้วมันจะเป็นแนวทางของเลข4นะคะท่านผู้ชม ถ้าเอาประมาณ 7-8 สูตรเท่าเดิมอ่ะมันได้ที่เลข3แล้วอาจารย์หาเจอแล้วนะ3เนี่ยมันไม่เดินเลยนะคะท่านผู้ชมใน10หน่วยนะในเช็คดูก่อนนี่ค่ะ เนี่ย8เนี่ยไม่มีใน61ใช่ไหม3ไม่มีใน09 9ไม่มีใน43 3ไม่มีใน79แล้วทั้งหมดที่อาจารย์ทำมาเนี่ย มันจะไม่มีใน10หน่วยเลยนะคะ เนี่ยแบบนี้อย่างเงี้ย7ก็ไม่มีใน94 2ไม่มีใน37เนี่ย8ไม่มีใน59 7ไม่มีใน00 6ก็ออก32 0ออก38 3ออก61 3ออก21 9ออก51แล้วงวดนี้เป็น3นะคะท่านผู้ชม นั้นอาจารย์ก็จะอยากจะยกเลิกนะคะแนวทางของเลข3อาจารย์คิดว่าน่าจะเอาอยู่นะตัวเนี้ย อาจารย์ใส่ด้วยดินสอไปเนี่ยคิดว่าน่าจะเอาอยู่3เนาะไม่น่าจะใช่นะ แล้วเลยไม่มั่นใจก็เลยไปเช็คหลัก10นะหลัก10ล่างอาจารย์ลองทำดูนะ เดี๋ยวมีเวลาจะสไลด์ชมนะหลากหลายสูตรมากเลยประมาณสัก20กว่าสูตรหรือเท่าไหร่เนี่ย มันจะเด่นแนวทางของเลข4นะท่านผู้ชม แล้วคู่คี่ถ้ามา4จริงคู่คี่ก็จะหลุดไปเหมือนงวดที่แล้วหลักหน่วยที่เป็นเลขคู่นะมันออก5 5 1เนี่ย หลักหน่วยที่เป็นเลขคู่ก็ยังหลุดได้นะคะท่านผู้ชมใช่ไหม งั้นก็เราก็ลองทำดูเนาะ แล้ว72เมื่อสักครู่นี้9นะเป็นสำรองตรงนี้นะ อาจารย์ตอนแรกเขียนเป็น3 4 5เลยลืมบวก3นะก็เลยต้องแก้ไขนะคะ ตามนี้ ฉะนั้น72แต้ม9ก็อยู่ตรงนี้นะเป็นแต้มสำรองไม่มีอยู่แค่31ตัวเดียวนะคะที่ไม่มีแต้ม4ถ้าให้อาจารย์ชอบนะ71ก็ไม่แน่แต่ว่าเลข7นี่ก็ไม่สวยเหมือนกันเนาะ เลข7เนี่ยไม่สวยเหมือนกัน จะเป็นตัวนี้ไหมคะท่านผู้ชมอาจารย์สังเกตทำอะไรสูตรแล้วเจอ ตัวนี้ทุกงวดเลยถ้าชอบก็แค่กลับตัวบ้างนะบางครั้งเนี่ยบางทีมันมาแบบมาแปลกเนาะไม่ให้เราถูกมันก็จะไม่ออกแบบนี้มันจะออกเป็น2 4อะไรแบบลักษณะแบบนี้แต่ถ้าเป็นปักหลักนะ แนวทางที่อาจารย์เพิ่งสอนไปเนาะเดี๋ยวจะลองเอาไปเทียบดูนะ อันนี้ลองเอาตรงนี้ก่อน มีดีอย่างน้อยนะมันก็ยังมีแต้ม6อยู่นะคะ แต้มมันก็ยังได้อยู่ใน ชุดมาตรฐานแบบ6ตัวนี่ ก็ยังเดินดีอยู่นะยังไม่หลุดเช่นกัน9 6 8 3 5 1นะ ถ้ามีสูตรใดสูตรหนึ่งหลุดตัวชนที่เป็น8กับ1อาจจะหลุดไปด้วยอาจจะมาเลข6แต้ม6ก็เป็นได้นะแต่อันนี้อาจารย์ก็เช็คให้หมดแล้ว ทีนี้ถ้าเราลองเอาแค่3 4 7นะมาเทียบกับสูตรที่เราเพิ่งเรียนไปเนาะอาจารย์จะทำให้มันสอดคล้องกันนะคะ3 4 7นะ ตามนี้เลย อันนี้สูตรเด่นที่เราเรียนมา ยกเว้นสูตรนี้นะคะ มันถ้ามันชนทุกครั้งมันจะมาที่หลัก10คือ1 3 4ใช่ไหม4 6 9มันชนที่เลข4มาที่หลัก10งวดที่แล้วชนที่เลข2ชนที่เลข5นะออก5 1ชน <coughs> ถ้าชนที่เลข2ก็ออก2 1เนาะ โอ้เดี๋ยว ลืมเลยนะเลขอะไร ขอประทานโทษนะ FC แป๊บหนึ่ง ป่วยก็ไม่พักเนาะอาจารย์ก็ ทำไปเรื่อยๆนะคะ ก็ตรงนี้ก็ตะกี้นี้เนาะเพิ่มเติมมาอีกหนึ่งสูตรก็เป็นสูตรที่4นะถ้าหลัก10นะ อันนี้ทุกครั้งที่มันชนมันจะมาที่10นะ ชนแล้วเข้าที่10ล่าง ทุกงวดเลยเนาะ อันนี้4เนาะแล้วตะกี้อาจารย์สอนสูตรเด่นไปให้2สูตรมันมี3 4 5มันก็จัดหมวดหมู่เข้าที่เลข4เมื่อสักครู่นี้นะเราได้ที่3 4 7นะมาเขียนเลย3 4 7ใช่ไหม มันก็ยังติดที่เลข4อยู่เนาะ นี่3มี2สูตร4มีครบทุกสูตร7มีสูตรเดียว3มี3สูตรนะ3มี3สูตร7มีสูตรเดียว5มี1สูตร6มี1สูตร9มี1สูตรและก็1มีแค่1สูตรเนาะ มี3มี4เด่นสุดและรองที่3นะคะตัวรองเนี่ย3แล้วเมื่อกี้เนี่ยอาจารย์สไลด์ให้ดู3เนี่ยมันไม่มาเลยเนาะ25งวดรวดเลยนะ25งวด แนวทางของไม่มีใน10หน่วยเลยนะก็คือเลข3นะ3มันจะ ไม่มีนะใน10หน่วยครั้งที่แล้ว9อันนั้นอาจารย์ก็คิดว่า4สวยนะสำหรับงวดนี้เนาะ4นะคะ ทีนี้หลักหน่วยในชุดมาตรฐานเนี่ย เราก็ทำได้ที่เลข2เหมือนกันเนาะแล้วในนี้ มันมี1 1กับ2และอันนี้ก็ไม่ชนกัน0กับ2เนี่ย เพราะเลข2ก็น่าจะสวยอยู่นะคะเพราะฉะนั้นก็ยัง คงเป็นที่42ตัวนี้นะคะท่านผู้ชม42นี่นะสวยอยู่ใส่สีให้ ชิงกันระหว่าง 71 นะคะกับ 42 ที่มันผ่านมามันก็ชอบออกที่เลข 1 บ่อยนะเลข 1 เลข 1 เนาะ อาจจะเป็น 71 ไหมหรือจะเป็น 42 ก็ลองเลือกดูนะ เดี๋ยวคลิปนี้อาจารย์จะลดหน้าจอให้ทุกท่านได้แคปไว้ อันนี้อาจารย์กำลังวิเคราะห์ตัวเลขอยู่นะคะ ก็ ตอนนี้เรียนมาถึงตรงนี้ก็ตัวเลขที่ได้บ่อยๆก็คือ 42 นะคะ แล้วก็ยังไปชนกับเด่นล่างระยะยาวนะคะที่งวดที่แล้ว 12 ออก 51 งวดนี้ 4 กับ 5 ตามนี้เลยเนาะอาจารย์ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ